สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เย็นแล้วนะทุกคนนะ อากาศที่บ้านร้อนมากนะฮะ กลางวันผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ วันนี้ต้องขออภัย FC นะครับ ทางช่อง <laughs> ยังไม่มีอารมณ์ทำคลิปเลยนะครับ โอเคตอนเย็นก็ดีขึ้นมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับอันนี้แล้วครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์อันใหม่นะครับ ที่ทาง บริษัทที่ผมซื้อเขาเนี่ยนะครับ ผมเอาไปเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ติดนะครับ สองอันนี้ก็เป็นอันใหม่นะครับ ทุกคน ก็จะเอามาติดนะครับ ตรงที่บ้านนะครับ แล้วก็ตรงที่บ้านแม่นะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาบันไดนะครับขึ้นไปนะฮะเอาก็ขันน็อตนะครับ พอตกกลางคืนนะครับ มันก็จะได้ ติดสว่าง นะครับทุกคน อันนี้เรามาดูสับปะรดนะครับ โอ้โหใหญ่มากนะฮะ นี่นะครับทุกคนนะฮะหัวนี้นะครับสุดยอดนะฮะ ไม่รู้มันแก่หรือยังก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ
มันก็นานแล้วอะ
ผมก็ดูไม่เป็นด้วยว่ามันแก่หรือยังใน FC นะแต่ว่าผมดูจากหัวนี้แล้วมัน ใกล้แล้วแหละ นะมันดูยังไงไม่รู้นะหัวสับปะรดที่ว่าแก่หรือไม่แก่นะครับ
ตัดแขนเป็นนั่นไปที่ไหน
โอ้ยยังมันยัง
มันนานแล้วอะ
เฮ้ยมันต้องหัวใหญ่กว่านี้
โอ้ ไปไหนแล้ว มันก็ใหญ่เต็มทีแล้วน้อย
นะครับแม่เขาทำปลานะครับ อันนี้พี่สาวเขาให้ปลาเขาจะทำไอ้นี่ปลาร้านะครับทุกคน
ทำปลาร้าก็ออกไม่ทัน
นี่นะครับทำปลาร้านะฮะ
มันเป็นคนถาม
มีปลาก็ทำไป อันนี้ปลาเนื้ออ่อนหรือปลากายนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนมั้ย
ปลาอย่างที่ว่า
มีไข่กะโอ
โอ้ไข่ทุกตัวแหละ
้
เนี่ย
มีไข่นะครับทุกคนนะฮะ
กำลัง นั่นไข่อยู่อ่ะ
ก็ทำไงได้มันไข่อะเนาะ นี่นะครับ
ข้าวทั้งตัว โต ขึ้น
นี่นะครับ ทำปลาร้าเอาไว้กินนะครับผม
อย่างก๋อย ป่วนปลาดุกปลาช่อนทำ
อืม
ไปให้ยอมไม่เจียน หลานชอบกินนะ นี่นะ กินข้าวตุยตุย
อืม
ให้สองหง นี่มันมีอะไรตั้งมาแล้วเนี่ยมีก็เนื้อเอง
มันไม่มีอะไรปลากายมัน
เออเรียกปลากายอ่ะ
จะเป็นคนอีสานเขาเรียกปลาอะไรนะปลาเนื้ออ่อนหรือปลาอะไรสักอย่างเขาจะรีดเอาแต่เนื้อ
ปลาเนื้อ
เขาจะรีดเอาเนื้อเขาไม่เอาหนัง
อือ
เขาจะไอตัวรีดอะให้มันเป็นเนื้อออกมาเลยนะตัวปลาเนี่ย
อืม มีอะไรตั้งมันเนาะ
อืม
เนี่ย
อืม ทำง่ายอยู่นะ ถ้าเป็นปลาช่อนปลาหมอต้องขอดเกล็ดนะครับทุกคนฮะ
มืดเลย
อันนี้มันเป็นปลาไม่มีเกล็ดนะฮะ
เออ
เอาล้างไว้นะครับ นี่ครับจะมอมนะฮะ นะครับ มีมอง ร้อนนะครับร้อนจนต้องขุดเขาเรียกไงนะ ขุด เป็นหลุมเลยนะ เสือฮะ นี่ครับ บริเวณบ้านก็นะครับ FC บอกเลยว่า มันแห้งแล้งอะเนาะนะครับแต่ดีคือยังมีป่าไม้อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับยังมีความเขียวชอุ่มอยู่บ้างนะครับ ข้างๆก็ป่าสักก็ผลัดใบไปแล้วนะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมก็กลับมาบ้านนะครับถึงเมื่อตอน5 โมงนะ5 โมงเช้านะครับ เมื่อเช้านี่คือ ออกจากรีสอร์ทนะครับทุกคนแล้วก็แมงกะบี้ก็ไปที่บขส.นะครับบขส.กำแพงเพชร เพื่อที่จะไป จองตั๋วนะครับไปซื้อตั๋ว เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ วันที่30เนี่ยนะครับแมงกะบี้เดินทางไปกรุงเทพนะครับ วันที่1นะครับพฤษภาคมเนี่ยนะครับเป็นงานไหว้ครูของอาจารย์ผมนะฮะ ผมจะไปร่วมงานไหว้ครูนะครับแล้วก็ไปถ่ายคลิปที่กรุงเทพนะครับ ก็ พรุ่งนี้เช้าเนาะแมงกะบี้ก็ได้แบบ นะฮะตื่นจากที่นี่แล้วก็รีบไปซื้อตั๋ว นะครับเอาตั๋วนะครับเพราะว่าเราจองตั๋วแล้วเราก็ ไป รอบเช้านะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับแมงกะบี้จะ ระหว่างขึ้นรถนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดให้ FC ได้ดูกันบ้างนะครับผม ก็ไปกรุงเทพกี่วันนะครับยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้นะฮะ ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ก็นะครับงาน เดี๋ยวนะ ลิเกเนาะลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับรู้สึกว่าเขาจะมีตารางไปที่ไหนไม่รู้นะครับวันที่2นั้นเดี๋ยวผมต้องดูว่า ในตารางของ ลิเกนะครับเขาไปที่ไหนนะครับ เหมือนเป็นงานไหว้ครูนะครับวันที่2พฤษภาเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนนะครับ ก็ตารางนะครับหลังจากที่ แมงกะบี้กลับมาจากกรุงเทพแล้วนะฮะก็คือเดินทางจากกรุงเทพกลับมาที่บ้านผมเนี่ย กำแพงเพชรเนี่ย นะครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะต้องเตรียมตัวเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อที่จะไปถ่ายคอนเทนต์ที่แบบว่าไปเช่าห้องเลย นะครับ ก็ยังอยู่ในภาคกลางนะครับ FC นะครับเพราะว่า แมงกะบี้เนี่ยนะครับก็คือทำคอนเทนต์ก็คือจะตามถ่าย ลิเกนะครับถ่ายลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับ แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์อื่นด้วยนะครับ แต่ลิเกก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้ตามทุกวัน นะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่ง2วัน3วันอะไรประมาณนี้ครับแล้วเราก็หาอย่างอื่นถ่าย นะครับ ก็ส่วนเสี่ยชัดเนี่ยนะครับก็ ต้องดูจังหวะนะครับต้องดูจังหวะว่าจะมาถ่ายอีกทีตอนไหน นะครับ อาจ จะกลับมาจากกรุงเทพใช่ไหม นะครับแล้วก็กลับมาถ่ายเสี่ยชัดก่อนที่จะขึ้นไป จังหวัดที่ผมจะไปอีกรอบก็ได้นะครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมเนาะ นะครับ คือตอนนี้อย่างที่ว่าคือคลิปมันน้อยครับทุกคนนะครับคลิปมันน้อยนะฮะอีกอย่างหนึ่ง เราไปเช่าโรงแรมบ่อยๆเนี่ยมันก็เสียเงินเยอะ นะครับคือเราเลือกอยู่สักที่หนึ่งให้มันเป็นหลักแหล่งใช่ไหม แล้วเราก็โอเคอย่างน้อยค่าห้องก็ไม่เสียเยอะเท่าไหร่ นะครับ ผมจะได้ทำคลิปอื่นบ้างนะครับทำเล่าข่าว นะครับถ่ายคอนเทนต์อื่นที่มันสามารถ เป็นคลิปแล้วสามารถมีรายได้ได้เนาะแล้วก็จะดู ช่องอื่นว่าเขาถ่ายกันลักษณะนี้เนี่ย นะครับ ผมต้องไปหาสถานที่ นะครับ เพราะเราเป็นยูทูบเบอร์เนาะนะครับเราก็ต้องมีกระแสอะไรที่ ถ่ายออกมาแล้วให้ FC ได้รับชมกัน นะครับ โอ้ร้อนนะครับทุกคน บอกเลยว่ากลางวันตั้งแต่เช้าเลยนะ ความร้อนมันทำให้แบบเราแบบ มันทำงานแทบไม่ได้นะขนาดโทรศัพท์บอกเลยว่า กลางวันเนี่ยคือแค่ถ่ายคลิปนะครับเครื่องยังร้อน นะฮะถ้าไลฟ์สดเนี่ย เครื่องร้อนเร็วกว่าถ่ายคลิปอีกนะครับเดี๋ยวนี้กลางวันผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะเพราะว่ามันเครื่องมันร้อนจริงๆครับ คือเราก็ต้องรีบทำให้โทรศัพท์มันเย็นนะเนาะ นะครับไม่งั้นมันก็จะไม่ต่อเนื่อง ก็ตอนนี้ก็ตามที่ผมบอกไว้เนาะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เดินทางไปกรุงเทพก่อนนะครับ กลับมาค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะได้ไปถ่ายเสี่ยชัดไหม หรือว่าจะเดินทางเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้คือที่บ้านผมเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็ดีแล้วครับ ที่มันไม่ร้อนมากเนาะ ถ้ากลางคืนร้อนเหมือนกลางวันนะ อยู่แทบจะไม่ได้เลยนะทุกคนนะครับ โอเคนะครับ มันยังรู้สึกว่ามันอุณหภูมิมันแบบไม่ร้อนจนเกินไปนะฮะ เราก็ยังพอแบบเปิดพัดลมแล้วยังรู้สึกเย็นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะครับทุกคน คืนนี้จะได้มีแสงสว่างนะครับ เดี๋ยวยังไงคืนนี้ผมจะทำคลิปนะครับ ให้ดูว่าไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย ที่ผมได้รับวันเนี้ย มันติดไหมนะครับ ถ้าติดเนี่ยติดหมด 3 ดวงไหมนะครับ เพราะว่าผมมีไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 3 ดวงนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ